พอทำไปเสร็จผมทำไปได้สักพักผมเสียคอร์สไปเป็นแสนนะครับเสียไปหลายแสนเลยแต่ว่ามันน้ำหนักมันไม่ลงครับมันลงได้อยู่สักพักนึงแล้วมันก็กลับมาขึ้นมันมีการโยโย่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ชะลอวัยและความงามโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะแกมอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ เป็นผู้รับบริการค่ะที่เข้ามาใช้บริการลดน้ำหนักด้วยบอลลูนนะคะ กับทางโรงพยาบาลค่ะ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับนะคะ คุณแซมนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณแซมแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมชื่อสังสิทธิ์เหล่าองศาครับชื่อเล่นว่าแซมอายุ26ปีครับทำงานเป็น
ค่ะ
คนขายอะไหล่รถแทรกเตอร์แบ็คโฮครับที่นำเข้าส่งออกทั่วประเทศครับแล้วก็ตอนนี้ใส่เป็นเคสบอลลูนที่คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จที่สุดแล้วครับ
อืม อาค่ะ
ครับผมน้ำหนักผมเริ่มสตาร์ทกันที่138ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้น้ำหนักผมเหลือประมาณ95เอง
95 นะคะ ซึ่งปกติแล้วการสอดบอลลูนเนี่ยใส่คุณหมอเขาจะตั้งคอร์สไว้ยาวสุดก็คือประมาณ1ปีคุณแซม ครบไหมคะครบ1ปีไหมคะ
ไม่ครบครับ
ไม่ครบ
ผมใส่ได้แค่10เดือนเองครับ
10เดือนนะคะเพียงแค่10เดือนลดลงไป40โล
40โลครับผม
อื้อฮือเยอะมากๆเลยนะคะก็จาก130กว่า
ครับผม
ตอนนี้เท่าไรคะ
เหลืออยู่แค่95
ก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะมาจบที่บอลลูนคุณแซมได้ลองวิธีไหนมาบ้างคะสำหรับการลดน้ำหนัก
ก็มียาลดน้ำหนักครับหลายตัวมากครับที่ว่าเราใช้แล้วก็มีคลินิกแห่งหนึ่งที่ว่าทำเรื่อง
อืม
body shape ครับแล้วก็พอทำไปเสร็จผมทำไปได้สักพักผมเสียคอร์สไปเป็นแสนนะครับเสียไปหลายแสนเลยแต่ว่ามันน้ำหนักมันไม่ลงครับมันลงได้อยู่สักพักนึงแล้วมันก็กลับมาขึ้นมันมีการโยโย่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมโยโย
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราใช้ยามันก็จะมี
่
yoyo effect เกิดมาด้วยแต่ทีนี้คือพอใช้บอลลูนครับมันก็ไม่มี yoyo effect ครับเพราะว่าจากที่ใส่มาเนี่ย ตอนนี้ก็หยุดใส่มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วผมก็น้ำหนักยังไม่ขึ้นไม่ลงเลย
อืมค่ะก็คือได้ใช้มาทั้งยาทั้งคอร์สลดน้ำหนัก
ใช่ครับ
วิธีอื่นๆที่ไม่ใช่บอลลูน
ใช่ครับ
แล้วรู้จักวิธีนี้ได้ยังไงคะ
ผม search จากอินเทอร์เน็ตก่อนเลยครับ
ค่ะ
ตอนแรกมันมีหลายโรงพยาบาลมากแต่ว่าที่ใกล้ที่สุดก็คือจุฬารัตน์ 9ครับผม
จุฬา9ค่ะก็ใกล้ที่สุดแล้วก็เข้ามาสอบถามใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
อืมแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่นี่นอกจากว่ามันใกล้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อความเป็นกันเองของที่นี่ด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมองเห็นว่ามันจะค่อนข้างใหญ่แล้วเราการที่พบเจอกับคุณหมอนี่ค่อนข้างยากครับแต่ว่าที่นี่มาถึงสตาร์ทก็มาเจอกับ การตลาดก่อนเลยการตลาดเขาก็ช่วยมาชูโรงก่อนเลยว่าอยากจะให้เรามาใส่บอลลูนแบบนั้นแบบนี้แล้วก็
อืม ค่ะ
มานัดกันเจอคุยกับหมอครับแล้วก็ได้คุยกับหมอกันเป็นกันเองครับแล้วคุณหมอก็ยัง เป็นหนุ่มด้วยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องครับผม
อืม ค่ะอ๋อเลยมาเข้ามาใช้บริการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะคะ
ครับ
ซึ่งก็การทำบอลลูนของที่นี่เนี่ยก็จะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ด้านทางเดินอาหารและตับนะคะคือคุณแพทย์คุณหมอธนชัยนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะให้คุณแซมเนี่ยลองเล่านิดนึงว่า ช่วงที่ทำหรือระหว่างทำช่วงทำลดน้ำหนักด้วยบอลลูนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะทรมานไหมเจ็บไหมหรือการปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างแรกเลยต้องคุยกันเรื่องตอนที่ใส่ก่อนเลยตอนที่ใส่เนี่ยจะใช้วิธีการวางยาสลบเนี่ยเราจะไม่รู้สึกตัวอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
หลังจากใส่ไปเขาก็จะให้นอนโรงพยาบาลประมาณ5วัน หรือ 3คืนนี่แหละมา3 คืนหรือ4คืนผมจำไม่ได้แล้วว่านานมากแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องการฉีดยาแก้ปวดแล้วก็เป็นการฉีดยาช่วยนอนเพราะว่าช่วงแรกๆจะมีอาการคลื่นไส้แล้วก็เจ็บกระเพาะนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันทนได้
อืม ค่ะ
มันทนได้ครับแต่ว่าสิ่งที่ช่วยเหลือกันก็คือยามากกว่าครับแล้วก็พอหลังจากผ่านจุดนี้ไปเสร็จปุ๊บเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันก็เราจะใช้ชีวิตแบบเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอิ่มอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
มีอะไรอยู่ในกระเพาะตลอดเวลาแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า มีน้ำเราเหมือนกับเราดื่มน้ำไปแล้ว1แก้ว2แก้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่ในกระเพาะของเราตลอดเวลา
อืม ค่ะ
เสร็จแล้ว เวลากินข้าวอย่างเงี้ยเราก็จะกินได้แค่เท่าที่เรากินได้
อืม
เหมือนเรากินน้ำไปแล้วครับกินน้ำก่อน2-3แก้วอย่างนี้แล้วเราค่อยกินข้าวเราก็จะกินค่อยๆลงครับผม
อืมก็คืออิ่มเร็วขึ้น
อิ่มเร็วขึ้น
ใช่ไหมคะกินน้อยลง
ใช่กินน้อยลง
นั่นเองค่ะ
น้ำหนักก็เลยลง
อ๋อแล้วมีแบบ ก็คือมีอาการทรมานคือปวดท้องบ้าง
ครับ
แต่ว่าแบบพอทนได้ใช่ไหมคะ
ปวดท้องแต่ว่าพอทนได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่ใส่บอลลูนไปแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือเขาไม่ค่อยปรึกษาหมอครับ ไม่ค่อยปรึกษาหมอแล้วก็ไม่ค่อยหาทางออกอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนที่เสียเงินกับที่นี่มากที่สุดแล้วแหละ
อืม อืม
ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเราตั้งใจมารับบริการที่นี่แล้วเราก็ต้องรับการดูแลที่นี่ด้วย อย่างคุณหมอนะครับเราคุยกับคุณหมอประจำว่าทุกวันเนี่ยเรามีอาการเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างพอผมรู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยครับผมก็เข้ามาที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ให้เขามาฉีดให้น้ำเกลือแล้วก็มาให้ยาแก้ปวดครับผม
อืม
มันอยู่ที่การดูแลที่ OPD นี่ผมรู้จักแทบจะทั้งหมดเลยครับ
อืมค่ะก็มาเข้ามาใช้บริการเป็นประจำ
ใช่ครับ
กับทางโรงพยาบาลอยู่แล้วเนาะแล้วหลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลมีการดูแลหรือ follow up ยังไงบ้างอะคะ
นี่แหละครับที่สำคัญ คนที่ใส่แล้วเจ็บแต่ว่าไม่ได้เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วถอดออกเนี่ยคือเขาไม่ประสบความสำเร็จในการใส่บอลลูนครับผม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บเราป่วยเนี่ยเราควรจะถามหมอ แล้วเราก็จะต้องพึ่งยาแก้ปวดของเขาหน่อย
อืม ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ยาแก้ปวดของเขาแล้วเราพาสมันตรงนี้ไปได้เนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือหุ่นนะครับที่ผ่านกลับมาได้มา1ปี1ปีที่ผ่านมานี้ก็คือเราได้หุ่นนี้กลับมาเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่หลังนะครับ
อื มค่ะ คุณแซมช่วยว่าเล่าเกี่ยวกับความประทับใจในการทำบอลลูนครั้งนี้หน่อยค่ะ
ความประทับใจอะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องการดูแลดีกว่าครับเรื่องการดูแลนี่ผมพูดสำคัญมากเลยเพราะว่าการจะลดน้ำหนักครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องการกำลังใจมาก
ค่ะ อืม
มันต้องการกำลังใจมากเราคิดว่ากว่าเราจะลดน้ำหนักออกมาได้สัก1โล2โล3โลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยเรามีเพื่อน
ค่ะ อืม
กัปตันที่เป็นของ OPD เนี่ย3คนพี่นัทพี่เจนแล้วก็พี่ฟ้า3คนเป็นกัปตันเนี่ยผมรู้จักทั้ง3คนโทรคุยมีเบอร์โทรศัพท์คุยกันตลอด
ค่ะ
ก็ต้องคอยช่วยกันตลอดเวลาเราปวดเราโทรหาพี่พี่อยู่โรงพยาบาลไหม แล้วเราก็เข้ามาแล้วก็เจาะเส้นแล้วก็ให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือแล้วให้ยาแก้ปวดเลยเพราะว่าตรงนี้แหละคือกำลังใจสำคัญนะครับ
อืม
ว่าเราเนี่ย ถ้าเราถอยมันก็เหมือนกับว่า เราจะไปถึงฝั่งอะครับเรากำลังว่ายน้ำอยู่อะแต่ว่าพอถึงเวลาหนึ่งเราปวดท้องขึ้นมาเนี่ยแล้วเราหยุดว่ายเนี่ยแต่ว่าเรามันมีลูกมะพร้าวมาลอยออกมาเนี่ยเรามันต้องคว้าไว้ก่อนใช่ไหมครับพี่เราคว้าไว้ก่อนพอถึงเวลาที่มันถึงฝั่งปุ๊บเนี่ยลูกมะพร้าวเนี่ยจะถือไปไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ถือเราก็ต้องทิ้งมันไป
เออ ค่ะ
ครับตรงนี้ความประทับใจก็คือการดูแลของที่นี่เนี่ยครับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ครับ
อืมค่ะอยากให้คุณแซมเชิญชวน ใครที่อยากลดน้ำหนักที่กำลังสนใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยากให้เชิญชวนนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าจะให้พูดตรงๆนะครับว่า อย่าไปหวังอย่างอื่นเลยครับว่ามันจะลดน้ำหนักได้เพราะว่าผมผ่านมามากกว่านั้นเยอะครับผมในฐานะนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับที่ว่าพอมีทรัพย์อยู่ นะครับก็อยากจะบอกว่าผมลองมาหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรดีเท่านี้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าใช้ยา เราก็ใจสั่น
อืม
แล้วเราไปผ่าตัดกระเพาะเราก็มีปัญหาเรื่องวิตามินขาด
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าคอร์ส เราก็จะมีปัญหาอีกว่าเจอโยโย่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูดไขมันเราก็จะมีปัญหาที่ว่าเรามีแผลเป็นแต่ถ้าเราใส่บอลลูนเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ อืมก็คือได้ผลแน่ๆปลอดภัยใช่ไหมคะ
ได้ผลแน่ๆปลอดภัยปีหนึ่งลดได้แน่ๆอย่างน้อย20กิโล
อืมค่ะ
20กิโลลดได้แน่ๆ
ค่ะโอเคก็นี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันหนึ่งนะคะเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยบอลลูนนะคะทั้งได้ผลนะคะแล้วก็ปลอดภัยรวมทั้งถ้าเกิดมาใช้บริการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์
ครับผม
9 แอร์พอร์ตก็จะได้รับการดูแลนะคะ ดีๆจาก ทีมงานนะคะจากพี่ๆพยาบาลรวมทั้งคุณหมอนะคะ นี่ก็เป็นเสียงยืนยันจากคุณแซมนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ